กลับมาอ้วนท้วนพองลมอีกครั้งแล้วนะคะและลอยอยู่กลางอ่าววิกตอเรียที่ฮ่องกงค่ะสำหรับเจ้าเป็ดยักษ์ที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วถูกปล่อยลมออกนะคะครั้งนี้กลับมาอ้วนอีกครั้งนักท่องเที่ยวตื่นเต้นกันไม่น้อยค่ะ เจ้าเป็ดยางยักษ์ผลงานของฟลอเรนทีน ฮอฟแมนศิลปินชาวดัตช์ได้รับการซ่อมแซมรอยรั่วเรียบร้อยแล้วนะคะใช้เวลาสูบลมอยู่หลายชั่วโมงค่ะกว่าจะคืนสภาพกลับมาเป็นเป็ดที่คุ้นหน้าคุ้นตาสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วโลก การเคลื่อนย้ายต้องใช้เครนยกเจ้าเป็ดไปลอยอยู่กลางอ่าววิกตอเรียของฮ่องกงบริเวณหน้าศูนย์การค้าฮาร์เบอร์ซิตี้ที่เป็นเจ้าของโครงการแสดงเป็ดยักษ์ตัวนี้ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนักท่องเที่ยวนึกว่าเจ้าเป็ดเหลืองตัวนี้จะถูกเอาลมออกแล้วย้ายไปแสดงที่อื่นบางคนแซวว่ามันอาจจะติดไข้หวัดนกที่ฮ่องกงแต่การกลับมาของเป็ดสูบลมตัวนี้ก็จะแสดงที่ฮ่องกงจนถึงวันที่ 9 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะก่อนจะย้ายไปแสดงต่อที่สหรัฐหลังจากที่เจ้าเป็ดน้อยเดินทางไปโชว์ตัวมาแล้ว 13 เมืองใน 9 ประเทศตั้งแต่บราซิลจนถึงออสเตรเลียค่ะ ศิลปินชาวดัตช์ที่สร้างสรรค์ผลงานบอกว่าที่จริงต้องการที่จะสร้างสรรค์เจ้าเป็ดพองลมนี้เพื่อผู้ใหญ่นะคะเพราะว่าเห็นว่าเคร่งเครียดกับชีวิตการงานเลยอยากจะให้ผ่อนคลายแต่เชื่อว่าทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ได้ชมแล้วก็คงจะมีความสุขสดชื่นกันไม่น้อยค่ะ